สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับบิวจาก Gant Property อีกแล้วนะคะ อุ้ยสวย รีสอร์ทป่ะนี่ก็สามารถเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิได้เพียง 10 นาทีว่าตั้งแต่ประตูก็คือคุมธีมมากๆบรรยากาศนะร่มรื่นมากๆว่าในเรื่องบ้านสวยวันนี้จะพามาดูบ้านสไตล์รีสอร์ทซึ่งสวยมากๆและก็เพิ่ง renovate ตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าอยู่ถนนเส้นพัฒนาการและก็ใกล้ถนนศรีนครินทร์ด้วย นอกจากนี้เนี่ยสามารถเดินทางเข้าตัวเมืองได้นั่นก็คือถนนพระราม 9นะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะแล้วก็สามารถเดินทางไปชลบุรีได้ด้วย นอกจากนี้การเดินทางที่สะดวกมากๆก็คือสำหรับคนที่ต้องการใช้รถไฟฟ้าเนอะตรงนี้จะมี Airport Link หัวหมากแล้วก็ MRT สายสีเหลืองหัวหมากถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับการเดินทางเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าเนื่องจากตรงนี้นะคะเป็น บ้านที่อยู่ตรงหลังมุมเนอะจะมีหน้าบ้านทั้งหมด2ฝั่งด้วยกันแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะจอดรถได้2คันรวมๆเนี่ยก็ประมาณ4คันเลยถือว่าเยอะนะแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด90ตารางวาด้วยความที่เป็นเหมือนกับ2หลังใน1โฉนดเนอะมันก็เลยดูแบบบ้านใหญ่มากๆรู้สึกว่าบ้านหลังนี้นะคะเขาตกแต่งเป็นสวนสไตล์รีสอร์ทได้แบบสวยมากๆเลยนะคะแค่เดินเข้าบ้านมาก็รู้สึกแล้วว่าบ้านนะมัน welcome เราแบบดีมากๆเลยทุกคนเหมือนกับเข้าบ้านแล้วรู้สึกว่าที่นี่คือสถานที่พักผ่อนเลยนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะซึ่งจะบอกว่าบรรยากาศนะร่มรื่นมากๆเลยบรรยากาศดีเปิดไฟตรงนี้แล้วมันสวยเนอะนอกจากนี้ตรงนี้ก็คือจอดรถได้2คันเลยนะคะเขาเซ็ตมาให้แล้วแล้วก็อ๋อรั้วเป็นแบบ auto ด้วย แค่ประตูเข้าบ้านเขาก็สวยมากแล้วอะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันแหละ แล้วตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะนั่นก็คือเด็กๆของเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะจะบอกว่าบ้านหลังนี้สวยมากๆเลยนะจากที่บิวเข้ามาแล้วรู้สึกว่าโอ้เขาแต่งดีอ่ะมีการ built-in ทั้งหลัง ย้ำคำว่าทั้งหลังเลยนะคะ built-in ดีจริงๆนะทุกคนตัวไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพอทำดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่แบบเรียบ smooth เสมอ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 มือสำหรับคนที่แบบชอบดูหนังนะตรงนี้ในตอนกลางวันใช่ไหมก็สามารถปิดม่านได้หรือว่าแบบในตอนเช้าอะไรเงี้ยก็สามารถมาเปิดได้แสงก็จะเข้าแต่ละมุมแต่ละช่องเนี่ยเขามีการเก็บละเอียดมากๆเลยนะคะแอบไปถามมามูลค่าก็ สูงอยู่นะคะทุกคนโซนตรงนี้ก็คือแบบสวยมากๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าก็ตรงนี้นะคะเป็นทางขึ้นชั้น2เนอะแต่เดี๋ยวบิวจะพาเดินเลยเข้าไปก่อนไปดูตรงห้องโถงแล้วก็ติดห้องครัวนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำซึ่งจะบอกว่าเขาจัดได้น่ารักมากๆเลยนะ มีการตกแต่งได้แบบมันสไตล์รีสอร์ทจริงนะทุกคน และตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในกัน อุ้ยถือว่าสวยมากเลยนะอย่างกับรีสอร์ทจริงๆอะทุกคน ปกติอะมันมีน้อยมากเลยนะที่จะทำแบ่งเป็นโซนล้างเท้าอะก็คือเข้าบ้านมาก็จะล้างเท้าตรงช่องตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ถือว่าเขาทำไว้ดีจริงๆ แม้กระทั่งเป็นช่องที่สำหรับกรองน้ำออกไปอะ เขาก็ทำไว้แบบน่ารักมากๆเลย เราเดินไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า นอกจาก โคมไฟข้างบนนะคะ ที่แบบเรียง layer ได้สวยงามมากๆแล้วนะ ตรงเนี้ยเขา built-in ไว้ มันไม่ได้บิวไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ มันใช้สอยได้จริง ดูแบบว่าเก็บของได้เยอะมากๆเลยอะทุกคน ดูดิ 1 2 3 4 5 6 ตู้เลยนะคะ สวยมากๆ แล้วทุกคนคิดภาพแบบว่านั่งกินข้าวตรงเนี้ยกับบรรยากาศแบบ ที่เห็นวิวตรงเนี้ยคือดีงามมากๆเลยนะคะ แบบว่าเสริม energy บวกในชีวิตได้เยอะเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า ข้างบนนะคะจะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำนะ ตัวบันไดเนี้ย ถือว่ามัน smooth มากเลยนะทุกคนเรียบเนียนมาก ถือว่าเป็นวัสดุที่ดีแล้วก็ตรงบันไดอะสามารถเดินขึ้นได้โดยที่แบบเต็มเท้าเลย พอขึ้นบันไดมาใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่จะเห็นคือห้องโถงใหญ่ตรงนี้ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเขาทำเป็นห้องพระค่ะทุกคน ตรงนี้มีการ built-in ที่สวยมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้จากข้างบนเนอะตรงโซนของตัวพระเนี่ยก็จะเป็นการฉลุไม้แบบสวยงาม แล้วก็มีความ modern ในตัว คือเข้ากับยุคสมัยนี้ถึงแม้จะใช้ไม้ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ คือเวลาบิวจับไม้ของที่นี่เนี่ยรู้สึกได้ถึงความพิถีพิถันแล้วก็มีความประณีตเพราะว่าตัวไม้เนี่ยมันไม่บาดมือแล้วมันก็จะไม่มีขุยๆด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันดีกว่า แล้วตัวห้องนอนน่ะน่ารักมากๆเลยนะทุกคนมันเป็นประตูเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งเขามีการทำมาแล้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเจอ 3 ประตู ใหญ่ๆด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำและตรงนี้ก็เป็น 2 ห้องนอนนะคะ แต่ปัจจุบันตรงนี้เนี่ยห้องนี้จะทำเป็น walk-in closet เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็แบบอยู่แบบว่าอยากใช้พื้นที่ในการแบบเป็นห้องแต่งตัวมากขึ้นเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันเลยดีกว่า ห้องนอนเนี่ยถือว่า สวยมากๆเลยนะคะ มีการ built-in ที่สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบโต๊ะตู้เตียงหรือฐานเตียงเนอะแม้แต่เพดานอ่ะเขามีการดีไซน์ layer ของผนังอ่ะที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการ built-in ตรงเนี้ย ให้มีพื้นที่เก็บของได้มากขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเวลาเข้ามาใช่ไหม ห้องจะดูไม่รกค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันเก็บของเยอะแล้วมันเป็นโทนสีเดียวกันหมดเลย ทั้งหลังเลยนะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทจริงๆค่ะ และนี่ก็คืออีกห้องหนึ่งนะคะที่ทำเป็น walk-in closet จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนะถ้าทำเป็นห้องนอนได้เพราะปัจจุบันเนี่ย เจ้าของเขาก็คือสะดวกใช้เป็น walk-in closet มากกว่าเนอะแต่ว่ามีการตกแต่งที่สวยมากๆเลยนะคะทั้งกระจกที่เต็มบานแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มากๆสมกับเป็นห้องแต่งตัวที่ใหญ่มากๆเลยจริงๆนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำของชั้นบนนะคะจะบอกว่าตั้งแต่ประตูก็คือคุมธีมมากๆเลยนะสวยมากๆเลยค่ะนอกจากนี้ในห้องน้ำเนี้ยเขามีการแต่งได้แบบสวยงามมากๆเลยนะคะตั้งแต่ฝ้ายันพื้นเลยนะคะทุกคนตรงนี้มีการไล่ระดับ พอเดินเข้ามาในห้องน้ำใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น rain shower และเป็นแบบ ฝักบัวธรรมดาแล้วแต่จะเลือกสรรว่าจะใช้งานอะไรโถสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็น2แบบเลยนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเนอะถือว่าแบ่งกันใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะจัดสัดส่วนได้ดีมากๆเลยนะคะนอกจากนี้คนที่แบบเป็นผู้หญิง ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบ จะมาไดผมในห้องน้ำไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ก็คือมีปลั๊ก แน่นอนว่าไฟในห้องน้ำแล้วก็กระจกในห้องน้ำเนี่ยจะสวยตรงนี้เขาทำปลั๊กในห้องน้ำไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนครัวที่เชื่อมไปกับบ้านอีกหลังหนึ่งเพราะทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นสองหลังติดกันเนอะแล้วเขาก็ทำโซนครัวเชื่อมแค่ประตูตรงนี้ก็เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดแล้วนะคะว่าเขามีการเก็บของได้สวยงามมากๆแล้วก็มีการใส่ไฟ ข้างในอ่ะแบบว่าเป็นไฟฝังข้างในนะคะเวลาเปิดดึกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมืดเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นไฟที่สลัวๆเนอะ อันนี้ก็คือโซนครัวนะคะทุกคนโซนตรงนี้เป็นโซนกลางบ้านเลยนะที่เขามีการจัดอุ้ยเนี่ยเห็นป้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็สวยมากๆแล้วอะแล้วมีการ built-in ด้านบนด้วยนะคะที่แบบว่าเก็บของได้เยอะ มากๆเลยแค่ห้องครัวยังใส่ใจขนาดนี้เลยนะคะและด้านหลังเนี่ยสามารถเชื่อมออกไปโซนซักล้างด้านหลังได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าเป็นโซน ห้องรับแขกกลางบ้านของอีกหลังหนึ่งแล้วเราก็มาถึงบ้านหลังที่2กันแล้วนะคะตรงนี้ก็คือโซน living room ของบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะและเชื่อมกับลานจอดรถด้านหน้าไว้ด้วยนะตรงนี้เหมาะกับการจอดรถ SUV มากเลยนะคะเพราะว่ามันรองรับรถใหญ่เนอะทุกคนก็คือตรงนี้เนี่ยมีการ built-in ที่ไม่แพ้กับบ้านหลังแรกเลยเนื่องจากมีการ built-in ที่เข้าธีมการเป็นไม้ที่แบบสวยมากๆเลยนะคะและแน่นอนว่าเขาเน้นการเก็บของได้แบบเยอะมากๆเลยและการ built-in แบบนี้บ้านจะไม่รกนะทุกคนแม้กระทั่งฝ้า layer เขายังสวยมากเลยนะคะโคมไฟอย่างเงี้ยก็สวยมากเลยนะ และนี่ก็คือชั้น2ของบ้านหลังนี้นะคะซึ่งจะบอกเลยว่าตั้งแต่ผนังนะตั้งแต่ฝ้านะก็คือมีความสูงที่อยู่แล้วโปร่งโล่งสบายมากๆแล้วแสงเนี่ยเข้าอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบ สวยอะทุกคนประหยัดไฟด้วยนะ ทุกคนตรงนี้คือจะบอกว่ามันสวยตั้งแต่โคมไฟ ฝ้ายันประตูเพราะประตูเขามีการ built-in อีกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการฉลุไม้ที่มีความเป็น modern มากๆเลยนะ แค่ประตูตรงนี้ก็เห็นความใส่ใจแล้วป้าว่ามันน่ารักขนาดไหน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ และนี่ก็คือห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยถูกทำเป็น walk-in closet เนาะห้องนี้นะคือสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการแบบว่า built in จัดหนักจัดเต็มในการแบบใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันก็เหมาะกับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็แบบเสื้อผ้าเยอะ เพราะแบบนี้มันแบ่งกันใช้ได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องกันดีกว่า ห้องนอนจะสวยแค่ไหน ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเอาใจสาย pet lover แน่ๆเลย เพราะว่าเขาทำประตูสำหรับเปิดช่องให้แบบว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะเข้าไปได้ด้วยนะ เนื่องจากที่นี่ใช่ไหมเจ้าของเขาเลี้ยงชิสุ เขาเลี้ยง ยอร์กเชียร์มันก็จะสามารถลอดเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าจะเลี้ยงดอบเบอร์แมนหรือว่าไซบีเรียนเนี่ยก็ไม่สามารถนะทุกคน ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนที่ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะ ที่สำคัญมี walk-in closet ในตัวด้วย และสามารถปิดประตูได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแอร์เนี่ยจะเปลืองแอร์ตอนดึกๆเนอะถ้าเกิดว่าเปิดแอร์แล้วแบบ มันจะกินไฟหรือเปล่า ตรงนี้มันมีประตูกั้นให้ด้วยนะคะ ถือว่าประหยัดไฟไปได้เยอะเลยทีเดียว แล้วประตูที่ทำ walk-in closet อะมันเป็นกระจกด้วยค่ะทุกคน ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตรงโซน walk-in closet ของเขานะ ถือว่ารองรับเสื้อผ้าได้เยอะมากๆ แล้วก็มีการใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆ และมีกระจกรอบด้านด้วยค่ะทุกคน ห้องนี้อยู่แล้วก็คือไม่ร้อนเลยนะคะ สังเกตได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเป็นประตูที่เป็นบานเลื่อนแบบเปิดปิดอย่างเงี้ย บานเลื่อนอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันประหยัดพื้นที่เนอะแล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยดูใหญ่ขึ้น ดูกว้างขึ้น แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเวลาเปิดนะคะ ห้องน้ำบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันเลย แล้วก็จะทำเป็น layer แบบไล่ระดับขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันกระเด็นออกไปข้างนอกเนอะเพราะว่าด้วยความที่เป็นไม้เดี๋ยวไม้มันเสียนะคะ ทุกคนถือว่าเขามีการแบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะ <laughs> บ้านหลังนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทนะทุกคน พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเกือบ 300 ตารางเมตรเลยนะ ถือว่าบ้านหลังเนี้ย สวยแล้วก็อยู่ได้แบบสงบร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่มันแต่งได้แบบสไตล์แบบน่ารักขนาดนี้เนอะทุกคน ก็เชื่อว่าบ้านหลังนี้จะตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมโทรเข้ามานะ บิวกับคุณกันเนี่ยรอรับสายอยู่นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากGant Property นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครที่อยากฝากขายบ้านเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สามารถเดินทาง
เข้าตัวเมืองชลบุรีได้ด้วยเช่นกันค่ะ
เข้าตัวเมืองกรุงเทพแต่ว่าหรือเดินทางไปชลบุรี ชลบุรีนี่คือเราเขาคิดว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆชลบุรีแล้วไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้ตื่นไหมโทษโทษ และนี่ก็คือห้อง walk-in closet นะคะ ที่ปัจจุบันทำเป็นห้องแต่งตัวเนอะ เอ้ย